สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมทักทายแอดมินแต่ละช่องด้วยนะครับ ก็สำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ผมก็เอามาฝาก แบบสั้นๆก็แล้วกันเนาะใช้เวลาน้อยๆอ่ะดี ต้องรีบเข้างานนะครับผม ก็ฮานอย ฮานอยวันนี้ ขอดูแป๊บหนึ่ง ฮานอยโอเค ฮานอย วันนี้ผมให้ไปที่ ชุดสองตัวก่อนเลย ไม่พูดเยอะสี่สองสี่สาม ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ หก สอง หกสาม หกสี่นะ ถ้าเบิ้ลผมให้ไปที่สี่สี่อ่ะเนี่ย เก้าชุด เก้าชุดสำหรับตัวเน้นตัวเน้นจะให้ไปที่ หกสาม หกสอง แล้วก็ ห้าสี่ ห้าสามเอาเน้นให้สามชุดห้าห้าเอ้ยสี่ชุดห้าสามห้าสี่หกสองหกสาม หกสองหกสามห้าสามห้าสี่ สำหรับชุดสามตัวเนาะชุดสามตัวถ้าใครจะจับผมให้ เอ่อ ห้าหกสามกับ แปดหกสองนะสองชุดพอ ก็เน้นสามรอบเนาะ เน้นที่สามรอบใครจะเล่นตั้งแต่เฉพาะกิจเลยก็ได้เนาะ พิเศษปกติ vip เหมือนเดิมเมื่อวาน ก็ปังอยู่นะเข้าสองเก้านะ ตัวเจาะผมเข้าสองเก้าตัวเน้นด้วย สองเก้าเก้าสองตัวกลับแล้วก็มาเข้าปิดท้ายด้วยศูนย์เจ็ด อ่าเมื่อวานเข้าศูนย์เจ็ด ปังนะครับ ศูนย์เจ็ด ล่างเนาะ เออ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ปังขอให้เฮง ใช้เวลาไม่เยอะนะประมาณนี้แหละ ก็พอดี ต้องรีบด้วย <laughs> เวลามีน้อย โอเคนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อสวัสดีครับผม